ความเก๋า
อืม
โอ้ชาเปอร์ก็ ฝืนขึ้นมาเล็กน้อยนะจากการมาจบอันดับที่สามในเกมที่แล้วครับครับ
ครับ
มาแล้วครับท่านผู้ชมครับในเกมที่
อ่ะ
ยี่สิบเจ็ด รวมครับแผนที่เทโก้ฮะ ของศึก พับจี อาร์ LEO PUBG Thailand Series สองพันยี่สิบสาม เฟสที่สองครับผม
ครับ
โอ้หลายเครื่องบินบินจากครั้งหนึ่ง
โอ้ย
ไปจบอาร์มี่เบสนะครับกินขวาบน
ครับ ค่อนข้างแคบเลยนะ
อืม
แล้วดูว่าเบสออฟเทโก้ครับเป็นหน้าของบุรีรัมย์นะสามสิบสาม kill point ครับผมแล้วคะแนนรวมอยู่ที่ห้าสิบในแผนที่นี้นะแล้วก็ เอ จี ครับผมยี่สิบเจ็ด kill ว่าสี่สิบหกคะแนนแล้วก็เอมาเชียครับผมยี่สิบเก้า kill ว่าสี่สิบหกคะแนนครับส่วน best player เป็นในหน้าของโอปอนั่นเองสิบสาม kill หนึ่งพันสี่ร้อยสิบห้า damage นั่นเองครับ
ใช่ครับผม โอ้รายเครื่องบินแบบนี้เมื่อวานเนี่ยจากซ้ายนะ
ครับ
ที่ แฮมูซามาจบครั้งหนึ่งวงเนี่ยอยู่ที่ขวาบนแต่รอบนี้เนี่ยครั้งหนึ่งไปจบอาร์มี่เบนเนี่ยวงต้นสายหรือเปล่าฮะ
อืม
อืม
คุณว่าวงไหนกัน
ผมว่าวงขวา
ซ้าย ผมว่าซ้าย
ซ้ายของ เอ จี นิดนึงอ่ะผมว่า
ซ้ายตรง Fishing Camp
อ๋อเอ้ยน่าสนใจ Fishing Camp
อืม
นะครับผม ส่วนผมว่าวง ปลายสายเลยเกมนี้
ข้างบนซ้ายเหรอ
เฮ้ย
ใช่ฮะ E Arena เอส แอล ราว ที ไฟ กับแวมไพร์เนี่ยจะอยู่ในวงเฟสที่หนึ่ง
อืม
ผมคิดว่าแบบนั้น
เฮ้ย รู้ยันทีมเลยเหรอ
รู้ยันทีมเลยเพราะมาชงตรงนั้นกัน
โอลิมปัส
อือเดี๋ยวเชื่อ
ปืนพกนะ
ครับผม
อืมอ่ะมารอดูวงกันฮะอีกสามวินาที
ปึ๊บ
ข้าง
เป็นไง
เฮ้ย
บน
แวมไพร์นะ ที ไฟ อีเอแล้วก็
วงบน
อ่
แถวราว
นะ
า
โอ้โหเอาละท้ายวงถูกแบบนี้พิดิชั่นว่าไง
เฮ้ย รอดูแล้วกันไม่อยากพูดเยอะโทนร้อนวันนี้มาครบ
เป็นไงวะ
เฮ้ย
โทนร้อนมาครบอินปินขาวจั๊วะเลย
อ้าวอันนี้คุณ อ่ะขาวอะไร
ขาวดำ
ร้อนไหม ขาวดำตอนออกแดดใส่เสื้อออกแดดร้อนไหมถ้าแดดส่งมา
แล้วถ้าแล้วถ้าเขาออกไปแล้วเจอหิมะ
<laughs>
คือบังคับออกแดดเลยว่างั้น
ถ้าขาวมันร้อนเหรอออกแดด
เออว่ะตะกี้โอ้ถ้าเดย์ได้จะทนร้อนนะ
เออ
โอ้น่าเสียดายฮะผู้ชม
เออ ครับผม
อ่ะไม่ไม่ถูกแล้ว วันนี้ไม่ถูกแล้วเอ้ยแล้ว เอาล่ะ เหมือน เหมือนเอจีจะมาไล่ที่ฮะใช่
รู้ แบบนี้รู้
พี่ไฟลงเอ้
โอ้
ยิงเหรอ
ยเอา
ยเอ้าไม่พร้อมไม่พร้อม
เอ้าสับปืน
เอา
เอ้าแฉงไปยิงริว
เฮ้ย
อ๋อ เอา
หายสองเลย
และแซงครับ
เอ้า เอ้า
เกิดอะไรขึ้นนะ
เอาแต่ว่าไม่สนใจแล้วครับมาแล้วครับเจมส์กับดิมัตที่
เอาแต่แยกกันแบบนี้ ยังไงรอด้าเดทไปก่อน
โนด้าเดินใส่เลย แต่ว่าดิมัตที่ทำได้ดี
อุ้ยเข้า
นี่ไง
กว่าช็อตนี้ครับผมแม่เป็นจังหวะที่โนด้าเดินพอดีครับ
ใช่ครับผม
โอ้น่าเสียดายนะของคนแรกของ เอ จี
อืม
เดินเทรดกันแต่ลายเดียวกันและยิงเข้าหัวกันเองฮะ
ครับ
ใช่ครับไม่ได้ฉีกเป้าสุดไงตัวแรก
อืม อืม
โอ้โหคือทางนั้นที่รู้ด้วยนะว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะครับผม
โอ้โหเป็นจังหวะที่เดินติดกันพอดีฮะ
อืม
ทามมิ่งตรงนี้
โอ้โห
บุรีรัมย์ได้ไปสองคิวครับผมแต่ว่าเสียโนด้าไปนะครับ
อืม และ Talent Prediction เกมนี้พี่บอมไป
เพิ่ม
เอฟ ดับเบิลยู Esport นะครับ
ครับผม
ครับ
ผมส่วนผมไป
เฮ้ย
Made in Thailand
เฮ้ย ทนร้อนเหรอ
ถูกต้องฮะแล้วคุณอาร์ตไป Vampire Esport นะครับ
ครับ
อ่ากลางวงด้วย
ผม
อยู่ในวงสวยๆ
อืมนัดที่สองครับพี่วูยังศูนย์แต้มอยู่นะไปทีไฟพี่ไอคีรอสไปเพอร์เวอร์มูดนะหนึ่งคะแนนครับผมสองคะแนนพี่เบนอารีนานะอาร์มูดี้เกมมิ่งแล้วคุณบุ๊กไปบุรีรัมย์ครับ
ครับผม
ครับผม
เหมือนจะไม่มีใครเหมือนกันเลยปะ
เหมือนจะไม่เหมือนเลย
ใช่
อืมแต่ เอ จี ไปแล้วสองนะครับ
อ่า
อัศวัตนะ
เฮ้ยแต่ล่มมาแบบนี้ มีคนเห็น
เหมือน เหมือนมาหาพื้นที่คนเดียวนะ นี่ครับผม เพื่อนอีเมอร์มา
โอ้โหแต่
เป็นจูริโอนะ
ยากนะท่านผู้ชม
ครับ
ใช่ครับ
อ่ะ ลองดูฮะ การเลือกพื้นที่เล่นของธีรทรไฟครับผม
อืม
แล้วล่อนล่มมาแบบกลางสูงมากนะเมื่อกี้
อ่ามาดู prevent match สุดท้ายกันหน่อยฮะ
นี่ฮะ แฟลตนะ
กดมาช็อตนี้คือผมนึกว่าซัมนิกจะโดนแฟดแล้วนะ
อืม
อืม
ถ้าไปได้แฟดครับ
เนี่ยฮะ เนี่ยโผล่ปุ๊บโดนโผล่ปุ๊บโดนด้วยนะ
พอพีขวาพับ
โอ้โห
โอ้
เรียบร้อยหาไม่เจอไง
แล้วพีคที่หลังด้วยนะเมื่อกี้
อืม
อืม
ตัดมาที่มุมนี้กันบ้างครับผม เอส โอ จี ฮะเอารถเพิ่มเติมครับผม
ครับ
โอ้ยางตัดมาที่ ที ไฟ ครับผม
ครับ
อ่ะ อย่าลืมมาขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของเรากันด้วยฮะ มุมนี้คือหน้าของลีโอครับผม คิดถึงมันทุกทีที่อยู่รวมกันนะ ลีโอรวมกันมันกว่านั่นเองครับ
ครับ
ครับผม
อัศวัตได้ position ที่สวยมากนะครับท่านผู้ชมครับแล้วก็รวมไปถึงด้านของมาชิตะครับพิเศษซื้อมาชิตะสองซองขึ้นไปนะครับผม
ครับ
อืม
ราคาเพียงแปดสิบบาทจากปกติเนี่ยเก้าสิบแปดบาทเนี่ยแถมฟรีสาหร่ายทอดกรอบรสบาร์บีคิวนะ
ครับ
สแกนได้เลยครับผมที่ขึ้นมาซ้ายล่างของเราครับ
ครับผม
ยู เอ็น คิว
รวมไปถึง Gatsby Eau de Blue Roll-On ครับใหม่โรลออนระงับกลิ่นกายจากแกตบี้ที่มีคุณสมบัตินะครับ
ครับ
ระงับเหงื่อและกลิ่นกายยาวนานเจ็ดสิบสองชั่วโมงฮะยังให้ความหอมสุดหรูมีให้เลือกถึงสามกลิ่นด้วยกันพิเศษเหลือเพียงเจ็ดสิบเก้าบาท เท่านั้นครับ
ครับผม
ครับ <laughs> แหม่กั้นหายใจตามเลยเมื่อกี้
ม้วน
เออขอบคุณด้วยนะครับทุกท่านเลยที่
โอ้
ครับ
เข้ามาสนับสนุนของรายการเราครับ
ต้องนะครับ ภาพตัดมาที่ฟอร์เลซ้ายมือมี เอฟ ดับเบิลยู นะ
อืม
แล้วบอทฟุกรู้ด้วยฮะเมื่อสักครู่นี้ที่มูกันไป
อืม
นะ แต่ว่าต้องดูฮะ น่าจะไม่ตัดเข้ามามุมนี้หรือเปล่า นี่ไหลยาวฮะสำหรับฟอเรส
รอดไปครับ
ครับผม
สี่นาทีครับ ก่อนวงอัปเดตเฟสที่สองฮะตรงนี้เช็คซิ่งเจอแล้วครับ
ครับ
เป็นการหาข่าวกันไป
ต้องครับผม คิวคอนเฟิร์ม เกมเมื่อสักครู่สะดุดไปนะ หยุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คะแนนครับผม
อืม
ต้องดูว่าจะกลับมาได้หรือเปล่าในเกมนี้ฮะ
เฮ้ย บานาน่าวันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรได้ โอ้เป็นการที่ เอฟ ดับเบิลยู เล่นดักสะพานหรือเปล่าครับแบบนี้ท่านผู้ชม เป็นไปได้นะ
ยังไง
โอ้
ฮะ
มีโอกาสอ่ะ
ใช่ครับ อ่ะ เพอร์มูดครับ ขยับเข้ามา regroup กัน
ครับ
แต่เหมือนจะยังไม่ อ๋อเอาเลยครับคิดว่าจะขยับต่อหาพื้นที่ต่อฮะ
อืม
อืม
อ่ะมันดู stat ของเพิ่มมูลครับ ทวายเรตติ้งสูงที่สุดเนี่ยตกเป็นของฟุกกี้ที่ หกสิบเจ็ด ทวายเรตติ้งนะครับทำไปแล้ว
ครับ
สามสิบห้า kill ห้า stolen และ สิบเจ็ด assist ครับ Total Point อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า รวมครับ แล้วก็ Kill Point หนึ่งร้อยสิบสอง damage สองหมื่นเจ็ดร้อย ครับตัดภาพมาฟอร์เลสกับคิววันเฟิร์มแต่ว่าสแคปปี้เสียเปรียบนะครับโดนเขามาจากโอบอลแล้วเป็นเช็คซิ่ง
โอ้ ย เรียบ
โอ้โฮ
damage สุดท้ายครับผมส่งโออาสแคปปี้น็อกดาวน์ลงไปแล้วเป็น first blood แรกของคิววันเฟิร์มครับ
โอ้โหจังหวะที่จะไปเซอร์ไพรส์เขานะฮะ
ครับ
อืม
มีตัวดักอยู่แล้วครับผมเช็คติ้งแล้วเจอทางด้านล่างฮะแต่ว่ากระสุนหมดพอดี
ใช่ครับผม
โอ้แล้ว timing นี้ฮะ หันไปเจอ เอส โอ จี move มาพอดีครับ
ใช่ครับ
แล้วทิ้งไว้ฝั่งนี้คนเดียวด้วยนะ ดีที่เขาเข้ามาไม่สุดครับ แต่ว่าฟอเรสที่จะเลือก move ข้ามไปมี เอฟ ดับเบิลยู รออยู่แล้วเคาะไปยังไม่มี
อุ้ย
damage ติดไปเลยนะ
โดนหนึ่ง
โดนหนึ่ง ยังไง แต่เหมือนเพื่อนรับต่อฮะ ฝั่งตรงข้าม
ใช่ครับผมอ๋อแต่
อุ้ย
โอ้เป็นแวมไพร์
ออก
แวมไพร์
นะ
ขวามาฮะยังไม่น่าจะมีปัญหาอะไรเพิ่มนะ
แต่ถ้า
ครับ
สำหรับ Forest
ฟอร์เรสยังทรงนี้อยู่นี่อันตรายแล้วนะครับ เพราะว่า อีอารีนาชาร์เปอร์วอรี่ไทยเนี่ยรวมถึงอินฟินเนี่ย boost ไปแล้วนะครับในช่วงสองเกมแรก
ครับ
อืม
The Kid อ่ะ รออยู่ฮะ timing นี้มีฟอร์เรสที่ move เข้ามาและได้พื้นที่เล่นแล้วครับ
แอตแทกออราเป็นตำแหน่งกลางวงที่สุดในเฟสที่หนึ่งนะครับผมแต่วงแบบนี้คือมันสามารถไปไหนก็ได้นะครับ
ใช่ครับ ใช่ฮะ
อืม
จะออกซ้ายบนก็ได้จะไปเขาหาสวัสดก็ได้
ครับ
หรือว่าจะกลับมาบริเวณด้านซ้ายล่างของแวมไพร์นะก็เคยจบมาแล้วนะครับ
อืม ดีดไปหา เอฟ ดับเบิลยู นี่บันเทิงสุด
อืม
ผมบอกเลยขวาติดขวาสุดๆไปนี่โอ้โหบันเทิงแน่นอน
อืม ใช่ครับ
อืมใช่ฮะยังติดสะพานอยู่นะครับระหว่างคิววันเฟิร์มกับ
ครับ
เอ ดับเบิลยู
อ่ะ อีกแซกครับผม รอ timing กันอยู่นะ ตอนนี้วงยังอยู่ได้ครับ
ครับ
ครับ
เอฟ ดับเบิลยู ต้องรอดูว่าจะดีดไปมุมไหนแต่ไปที่ชาร์เปอร์ฮะ มุมเข้าวงมาเป็นที่เรียบร้อยฮะ จากทางด้านล่างซ้ายมือนะ
ครับผม
อืม
ยังอยู่กันครบสี่คนครับผมสำหรับชาร์เปอร์
เดรสเทเกมมิ่งครับผมมาแล้วฮะผู้ชิวนูรินเกมที่แล้วไม่ได้เล่นครบสี่แต่ว่ามีแต้มออกไปนี่ประมาณสิบกว่าเลยนะครับ
ครับ ใช่ครับผม
ครับผม
ก็เฉียดเฉียดแล้ว เกือบจะได้ไก่มาสำหรับเกมที่แล้วนะครับ
ใช่ฮะอามูริเกมมิ่งครับเสียริวไปเหลือแค่ดิมาตี้กับเจมฮะโอ้เป็นริวกับแชงเลยปะ
ใช่ฮะเสียสองเลย
สองคนแรกอืมช็อตโนด้านะครับใครที่มาดูไม่ทันในสองเกมแรกไงก็ไปดูย้อนหลังได้นะครับทุกช่องทางเลย
ครับ
ครับ
มันจริงๆฮะในซีซั่นนี้ครับ
Infinity Sport นะผม
อืม
ค่อยๆมูฟกันไปอีก ห้าสิบ วินาทีฮะ ก่อนวงอัปเดต
เป็นการยืมตัวที่คุ้มค่าอยู่นะ
น่าจะ
อืม
จากฟอเรสนะครับสำหรับอินฟิน
ครับ คิวคอนเฟิร์ม
อ่ะมา kill confirm ครับ
อืมยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ครับมุมนี้
ครับ อืม
ได้ไปหนึ่ง kill แล้วนะฮะเมื่อสักครู่นี้ได้ทางของสแกปปี้ไป
ครับ
ครับ
จากฟอร์เรสนะฮะทางด้านหน้าเหมือนเขาจะรู้นะครับผมว่ามีทีมอื่นเนี่ยดักอยู่เนินต่ำตรงนี้ครับ
ก็เป็นช็อตที่บานาน่าวันไปยิงใส่ฟอเรสไงนะ
ใช่ครับ
เอ็มเค
อืม
สิบสอง ครับ
ครับ
เสียงมันเปิดครับ
อ่าเสียงเปิดชาร์เปอร์ครับ เกมที่แล้วนี่ผมว่าต้องคุยกันหน่อยนะ
อืม
อืม
เออ
เสียดายนะ เพราะว่าสี่คนครบ
misplay เดียว
เฮ้ยเราเลือกที่จะข้ามมาเลย
ด้วย
เฮ้ยแล้วใกล้เขาไปหรือเปล่า
บานาน่าวันแม่สเปย์ไม่ไม่มี
อือ
damage เลยครับผม เอฟดับเบิลยู ช็อตนี้
เรียกว่าขับยั่ว
เอาแต่ว่าไปไม่ครบนะ ข้ามไปได้แค่สองคัน
อ้านี่ไง แล้ววงมันไปทางด้านบนจริงๆครับผมอาร์มี่เบส
เท่ากับเหมือนจะยังไม่ได้อะไรเลยครับ เอ ดับเบิลยู
อืม
ต้องว่ายน้ำแล้วนะ อย่างนี้ คือข้างบนไม่ได้แน่นอนนะสำหรับคิวคอนเฟิร์มสองคนที่เหลืออยู่ฮะ
อืม
โอ้และไกลสุดมันจะเป็นบุรีรัมย์นะครับท่านผู้ชม
ครับ ต้องให้เพื่อนจอดรับครับ แต่แบบนี้อาจจะโดนตัดยางรถก็ได้นะ
อ่า
อ่าครับ
เอาครับ
โอ้ติดงานทั้งคู่ครับสองทีมเฮ้ยแล้วเหมือนได้ยินเสียงรถมาข้างหลังหรือเปล่าครับ เอฟ ดับเบิลยู
พูดแล้วไม่ข้ามด้วยฮะ กลายเป็นว่ามารอดักแทนนะผม
ดักคืนเหรอ
ดักคืน
เออ คือเหมือนกับว่ารู้อยู่แล้วว่ายังไงเขาต้องมามุมนี้อ่ะอินฟินกับเดย์เทรดครับผม
อ่าคู่เดิม
อ่ะปล่อยกันไป
คู่ปีกไก่ โหนมาเจอชาร์เปอร์อีกหนึ่งคนนะผมเป็นเรนเจอร์เอ็กฮะ ต้อง
อืม
หันหัวอีกทางหนึ่งเลยครับผมเจอสองทีมเลยนะอยู่ข้างหน้าเมื่อสักครู่ฮะ
อืม
เฮ้ย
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 เซีย
หินฟรี
เรียบร้อย
หนึ่งแต่ว่าแม่จังหวะจอดรถผู้ดีครับเบลมามาเทรดไว้ทันและคิวนี้ได้มาสามารถชุบนูรินได้ด้วยครับ
อ่าแล้วแคลรี่จะเข้ามาเติมเลยหรือเปล่า
โอ้ยแล้ว
อุ้ยเขาไม่ปล่อยชุบแล้วฮะเขาน่าจะเอาสุดครับผมเป็น
ใช่ครับผม
position ที่เอ้าปู่ชิวฉีกเป้ามาแบบนี้เล่นยากหน่อยครับแทบนิก
อุ้ยแต่ว่าได้ยินแล้วไหวตัวทันครับผมหลบมาแต่
โอ้ย
เข้าหัว
เหลือหนึ่ง
ไม่น็อก
เอามียิงสวนมาเหมือนกันเจ็บหนักพอสมควรครับแซมนิกเหลือหนึ่งฮะคู่เดิมแล้วเป็นดาแคลรี่ครับเข้ามาเสริมตอนหลัง
โอ้โห
เท
ยังเคาะอยู่แต่ว่า damage มันจ่ายไปได้แค่ตัวเดียวโดนสวนมาเป็นแลนเจเอ็กเข้ามาหลังอีกหนึ่งที
โอ้ย เอ้า
โอ้โห
อินฟินไปก่อนครับผมเบลมอสได้ไปต่อแล้วแลนเจเก็บแฟดไปเลย
โอ้คุ้มสุดคือชาร์เปอร์นะผู้ชม
เออหลังในหลังในหลังอีกทีนึงครับผมแล้วลิกไปได้ปูชิวครับเดย์เทรดกำลังจะไปแล้วหรือเปล่า
เอา เหมือนจะเหลือแค่คนเดียวที่ยืนอยู่นะครับผู้เล่นของเดทเทดเกมมิ่งนะตัดภาพมาทันเดอร์ยิงไล่ชาร์เปอร์ไป
กลายเป็นว่า
โอ้โหไก่ในเกมที่แล้วอินฟิน
ใช่อ่ะ
อืม
โอ้ไฟนี้คือเสียหายหมดเลยกลายเป็นทีมที่มาแจมนี่คุ้มจัดเลยฮะเฮ้ยเอาสุด
ชาร์เปอร์เอาแล้ววันนี้
ฮาร์เปอร์เอาสุดครับผม
อ่านฟีดทัน
โอ้บังคับเล่นนะเพราะเมื่อวานเนี่ยเราเห็นเลยว่าในเตโกเขาพอเขาเล่นไม่สุดปุ๊บเนี่ยไม่ได้อะไรเลย
เสีย เสียโอกาส
ใช่ครับ
ต้องอะ
จัปเปอร์
ไม่งั้นตรงนั้นเขาน่าจะเข้าไปติด top สาม top สี่เลย
ผมว่าถึง top สาม
ใช่ฮะ อืม
อืม
นะฮะเพราะเป็นพื้นที่ที่ Attack All Around ซีเคียว
แอตแทกเรา
ใช่ครับ
ไว้นะฮะ
เอาฮะลองยอมปล่อยครับผมสำหรับเดย์
ใช่ครับ
เอาแล้วได้คิวนี้มาอีก
เทรดครับ
โอ้
อ่ะยังไม่เห็นนะเออ
ยังเหลืออีกหนึ่งนะ
เผลอๆนี่ถ้าเข้าไปนี่ได้มาหมดเลยนะครับ
ยังไม่เห็นนะ
เฮ้ยแล้วมาแล้วคิวคอนเฟิร์มไหลมามุมนี้เจเยอร์เนียนอยู่
เอ้ยแวมไพร์
ใช่ โอ้
ได้หนึ่ง
ไปหนึ่ง
โหเปิดหนึ่ง
เอาครับผมจะ follow ต่ออีกหนึ่งตัวได้ไหมเอาแล้วเขาโดดขึ้นทาง
ใกล้ตัวใกล้
บนหัว
ด้านบน
ตัวใกล้เจเยอร์โดน trade มาเอาแล้วครับผมไปกักกันไกลไปหน่อยฮะ
บนหัว นี่ไง
cover กันไม่ได้ครับ
ใช่ครับ
งานนี้งานเข้าแล้วครับ เน่ลูกนี้มาจินเซียไหลตายนูรินไป
อ่า
ขยับขึ้นมาจูริโอเป็นเน่แล้วสเปรย์ฟรีของเช็คซิงตะคีไปได้เปเดสองต่อสองครับผมที่ยืนอยู่
โอ้โห
ใช่ครับโอ้ คิว ซี จะวนเขาแต่ว่าเขามีตัวไกลอยู่นะฮะเรียบร้อยครับสกีเก็บเพเด็ดไป เหลือสองคนครับ คิว ซี เลียนคิวกับเช็คซิ่งเก็บจูริโอออกไปเหมือนกันครับอีกทางด้านหนึ่ง
โอปอนยังน็อกดาวน์อยู่เจเยอร์ไม่ได้ยินเสียงกระโดดขึ้นหินนะครับเมื่อสักครู่นี้
ครับ
โอ้แล้วดึงโอบอลกลับมาแล้วฮะ
อืม ครับ
อืม
ไหวจัดเลยครับผมเอฟ
โอ้ยแล้วมี
ดับเบิลยู ไหลเข้ามาใน play zone อีกหนึ่งทีมครับ
ครับแล้วน่าจะได้ยินเสียงจากฝ่ายเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะไหลขึ้นมาแล้วโฟกัสเลยฮะเลยตัดมาที่นะของ
อืม
เอ็ม ไอ ที เอช ครับโอ้โหเรารอบๆนี่เยอะอยู่พอสมควรนะทั้งฟอร์เรสแถวราวครับ
ใช่ครับผม
ครับ
นี่ฮะเนินมุมนี้เลย
โอ้โหแต่การการยืนของ เอ็ม ไอ ที เอส ก็มีที่หลบเยอะนะครับเป็นหลุม
ครับ
อุ้ยเห็น
เห็นเห็นแล้วสเปรย์มาโอ้โห
โอ้โห
เรียบ
คุณหกสเปรย์ขาดจัดเลยครับได้อี
นิ่งจัด
ชัวร์จัดเลยนะ วงไปไหนไปขวาครับแพทอราวอยู่ตรงกลางฮะ
โอ้ดีดมาแอคแท็กของเรา วลีไทยอร่อยเลิศ
ใช่ครับตรงนั้นน่าจะไม่มีใครยุ่งกับเขาเลยนะแต่ว่าขวาบนนะต้องรอดูว่าบุรีรัมย์จะมาเทียบท่าตรงไหนครับ
ครับ
อืม
อืม
โอ้มาทางเรือ
โอ้แล้ว
โอ้เลยอีกยิ่งเล่นยิ่งคมฮะ
ด้วยนะ ใช่ครับ
ตามหาเรื่อยๆครับผมแล้วมุมนี้เป็นมุมของคิวคอนเฟิร์มนะ
อืม
เปิดจากทางด้านหลังฮะกลายเป็นว่าน่าจะเหลือสองคนแล้วครับชุบไม่ได้ฮะ
ครับ
โอ้เจมเนียนอยู่เข้ามาชิดมีตัวอาคารให้เล่น น่าจะต้องทิ้งแล้วครับ ทางด้านของเช็คซิ่งแล้วไหลตายเป็นศพของเรอีไป
ใช่ครับผมสเปรย์
ครับ
โอ้
คูณหกไปเมื่อสักครู่นี้เฉียบจัดเลยนะ
มาแล้วชาร์เปอร์
อืม โอ้ไปขวามือครับผมเข้าวงกันก่อนครับ
ครับ ผ่านทางด้านของแอตแทกออราวทางด้านล่างไปนะฮะ
จะไปลง มุมวลีไทยหรือเปล่า
โอ้แต่ว่าก็ พื้นที่เยอะอยู่นะจริงๆอาร์มี่เบส
นะ เอาละมาเหมือนกัน
เฮ้ยแล้ว เอาเหมือนกันเหรอ
แต่เพื่อนอยู่ไกลอยู่นะ
อืม
เอาครับ
โอ้สวยนะมุมนี้ไม่มีใคร
โอ้ไม่มีใครเลยหวานเจี๊ยบ
และกลางด้วยฮะ
ใช่ครับ น่าจะ
โล่งๆเลย
กลางกว่าแอตแทกออราวอีกนะครับ
อืม
มุมนี้
โอ้หวานเจี๊ยบเลยครับชาร์เปอร์ตอนนี้
เหมือนกับว่า โอ้แต่ไม่น่าจะมีใครมายุ่งด้วยนะ
ครับ ต้องรอดูนะจังหวะนี้
ต้องระวังเนินทางด้านบนครับ
เปิดโคมูลครับผม ขยับแล้วเช่นเดียวกันครับใกล้ๆกับทางด้านของเอรีนาครับได้ยินเสียงฮะซิซี่
ครับ
ขยับขึ้นเนินมาครับผมแล้ว อุ้ยมาคนเดียวหรือเปล่าเมื่อกี้
มาอีก มาหาที่ก่อน
เออ
อืม เอา
โอ้ยโอ้ยโอ้โหย
โอ้ยเอาไปสามนัดแล้ว
แบบนี้
สี่ อีกนัดเดียว
นัดเดียวเท่านั้น ยังไงสเปซต่อเรียบร้อย
นัดเดียวไหมเรียบร้อยนี่ฮะโดนนัดสุดท้ายเป็นทางของช็อปเปอร์ครับสอยกลางอากาศไป
ครับ อ่ะแต่ถือว่าก็ได้ข่าวได้ข้อมูลในวงมานะครับผมแต่ว่าเสียตัวผู้เล่นไป
อืม
ครับมาที่เดย์เทรดครับผมเหลือคนเดียวฮะเป็นทางด้านของเบลมอสนั่นเองครับ
ครับผม
ต้องค่อยๆล็อกเขาแล้วเป็นอาร์โมรี่เกมมิ่งขับเรือมาจอดมุมทางด้านบนพอดีฮะมีโอกาสที่จะปะทะกันเลย
อืม ครับ
ใช่ครับผม โอ้ตรงนี้ก็ตึงกันอยู่อะขอบวง
ครับอุ้ยแล้ว เอฟ ดับเบิลยู เขาหมุนไปฝั่งแวมไพร์แทนแล้วนะตอนนี้ ดูจากในภาพ
วง กลางวงสุดเป็นฟอเรสนะครับ
ยังไงอะ
อืม
แล้วบุรีรัมย์เลือกที่จะ
อุ้ย
จอดนอกวงแล้วเข้ามาตรงๆนะ
โอ้โห รถล้วนๆครับ อันนี้ทิกเกอร์ อ้าวมี
โดน
เฮ้ยเอ้า
เพิ่มไปอีกหนึ่งนัด
ไปอีกหนึ่ง
เฮ้
อุ้ย
ย
ขาดนัดเดียวฮะ
ถอดมุมนี้แล้วมอต้าบาแต่ไม่โดนนะผมแล้วทันเดอร์ ต้องเดินมาเติมฮะมุมนี้เห็นหรือเปล่าเหมือนจะเห็นหัวแล้วด้วยครับเมื่อสักครู่ เดินมาของทันเดอร์แล้วอ๋อเข้าหัวไปฟุกกี้น้องดาวแล้วจะสวนคืน
เฮ้ยเฮ
ไม่มี damage ติดไปเลยฮะ
อ ไม่โดนเลยเอ้ยทันเด
ใช่ครับ ทิกเกอร์เล่นต่อ
ยัง
อร์
ทิกเกอร์เล่นต่อ
ยัง
และทิกเกอร์เก็บฟุกกี้ไปครับ
ครับ ได้ยินเสียงเอาแล้วฮะทีทอนไฟว์แจมแน่นอน
ลง ลงจากเขามาแล้วจะเป็นเอรีนาหรือเปล่าที่จะโดนก่อน
อุ้ยแล้ววงดีดมา
วง เอ็ม ไอ ที เอส ที่จานเฟงเขาทายไว้ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยคุณเฟรมไทย
ถูกต้อง
อ่า
เอาละฮะแต่ทีไฟก็ถือว่าสวยนะวงแบบนี้
ครับ
เฮ้ยผมทายอะไรวะ
เอฟ ดับเบิลยู
ไอดับเบิลยู
ปาถมพงระเบิดเก็บธนวัฒน์ได้แล้วเดินเลยหรือเปล่าเช็คฟีดแล้วไม่ครบนะ
ครับ
เอาครับ โอ้กลายเป็นว่าหมุนไปหมุนมาเจอเพอร์เพมูดก่อนครับ แต่ว่ามีโดนยิงกดมาจากทันเดอร์ครับ โอ้ smoke ไว้ก่อนฮะยังไม่ให้ซ้ำง่ายๆเพอร์เพมูดทางด้านขวาเป็น ที ไฟ ทางด้านล่างเป็นเอียรีนานี่ไงเคนแต่ที่นายเจอบอลโบสแล้วก็ลากออกเกมไปเลยครับจังหวะนี้
ครับ
เอียรีนาฮะสองคิวไปแล้วด้วยกัน
อืม
โรสเตด เจ อาร์ ยังรออยู่ฮะไม่ได้เข้าสุดนะมุมนี้
อืม
ค่อยๆแจมหาคิวมาครับผมแล้วทิกเกอร์ ยังไงฮะพยายามจะมาปิดเพอร์โคบูครับผม
เล่นยากแล้วครับเพิ่มมูดเกมนี้
ใช่ครับ อืม
อืมลอยมา คืออะไรครับเนตหรือเปล่า
เน่ฮะโอ้แล้วโดดมาพอดีเรียบร้อยครับผมเบลมอสฮะ
โดน
เทเทเกมมิ่งจบอันดับที่สิบห้าครับมีสามคิว
ครับ
มีคนดักอยู่พอดีนะครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ทางเอโรจีตอนนี้ไข่อีกสามแต้มครับจะทะลุหนึ่งร้อยครับ
ถูกต้องครับผม แล้ววนกลับนะเพราะว่าน่าจะไม่มีมุมให้ปิดในหน้าของเพอร์โคมูดครับ
ครับผม
อืม
เหลือทันเดอร์คนเดียวนะตอนนี้แต่ว่าทีไฟนี่ล็อกขาดเลยครับ
แต่ เจ อาร์ โอ้ตรงนี้ยังติดงานกันอยู่แล้วกลายเป็นคิวคอนเฟิร์มจะโดน
โอ้โห
วิ่งไปหา เอฟ ดับเบิลยู แบบนี้
แบบนี้ไม่ดีนะ
เหมือนเห็นแล้วได้ยินไหมฮะ
จะโดนหน้าหลังเอานะถ้าแวมไพร์ได้ยินเสียงอะ
แต่วัมพายไม่ได้เดินมานะครับ
ครับ
เอาเลยครับ เอารถเหรอ
อืม ขึ้นรถมาเข้าวง
โอ้แล้วบุรีรัมย์มาอีกหนึ่ง
ใช่ครับผมขึ้นมาได้แล้วนะฮะมาจากทางน้ำนะครับบุรีรัมย์
อืม
มาจอดขวาบนนะฮะเอฟ
ครับ
ดับเบิลยู ก็ยังแหม
เห็นไหมซ้ายมือ
พยายามจะซีเคียวอยู่แล้วเห็น
เห็นแล้ว
เห็น
แล้วฮะ
เห็นแล้วครับบอดฟุก เอ็ม สองสี่เก้า
ระยะนี้นะ
แต่หลังกำลังจะแตกครับผม
โอ้เพราะว่าบุรีรัมย์มาแล้วครับ
ยังไง เอ็มสองสี่เก้า
โอ้แล้วขอบสี่ทีมนะท่านผู้ชม
ของเขา
ใช่ครับโอ้โห
เมื่อกี้เปิดมาขวามีขวาไกลอีกโดนเคาะมา
เจอด้วย
โอปอนเจ็บ
เดี๋ยวคิว
แล้วโดนซ้ายยิงแบบนี้ถ้าหมุนขวาก็เจอ เอฟ ดับเบิลยู อีกฮะ
เสียหายหมดนะผมบอกให้ตรงนี้
ใช่ครับอ้าวอะไรเป็นเจม
และเป็นเจมเปิดโอปอนได้ครับก็โดนเคาะมาจากลีออนคิว
สามก่อนเลย
โอ้โหมาแล้ววันเอาคิวนี้ไปครับ
โอ้โห ดันเป็นสุดท้ายครับกำลังซ้ำเลยฮะเจม
แล้วเขามาเอ้าแต่ยิงสโมกไกลไปหน่อยครับผม
หมดฟุกเข้ามาดักแล้วฮะ
เอ้าแล้วกลางวง แซมแมนครับผมอาร์มี่เบส
ครับ
ไปเจอกูเสียตรงไหนเอ้าวลีไทย ยู เอ็น คิว ลาเต้ได้
โอ้
สามเลย
สามเลย
โห
โอ้โห
เกิดอะไรขึ้น
จริงๆกลางวงนะครับเมื่อสักครู่นี้แล้วตัดภาพมาตรงนี้ชอปเปอร์ไปได้ทีมาซี่ไหลมาซิกแซกไปเก็บเดททอยไปแจมอีกไฟหนึ่งอีกเจมเก็บชอปเปอร์จากเกมไปไอ้เท่าเราเหลือสองคนครับที่ยืนอยู่
เอ้า
ใช่ครับ
เอาฮะแต่ว่าต้องปลดสโมกชุบฮะมุมนี้หรือว่ายังไง
จะอุ้มไหม
อุ้มก่อน
อุ้มดีกว่าครับ
หามุม safe ผมส่วนเอิร์ซ่าตอนนี้ยังรออยู่แต่เขาไม่ได้เดินออกมานะแล้ววงดีดกลับมา
นี่ไง และเอ็ดดี้เจอจนได้ครับผมเข้าหลังทางด้านของ
ครับ
เอฟ ดับเบิลยู ฮะแล้วได้ซิกแซกไปด้วยครับวงดีดมาขวาล่างนะครับผม ยู เอ็น คิว ไปได้ทางของตีน้อยดีเมตี้โดนวงเปโตล่างโอ้โหบาหน้าวันเจอเอ็ดดี้จนได้แล้วโคนาตี้เข้ามาการได้อีกหนึ่งครับผมการโดนิก
หัวตารางซัดกันเอง
สองหนึ่ง
ครับ
โอ้โหซัดกันเองหมดเลยครับหัวตารางมุมนี้ฮะ เอฟ ดับเบิลยู กับบุรีรัมย์
โอ้แบบนี้
แล้วมิเตอร์ออยไปเก็บซิซี่น็อกดาวน์ไปบอดฟุกคนสุดท้ายพีคเก็บสโมองมาแล้วเจมปิดลีออนคิวครับยูนเฟิร์มจบอันดับที่สิบสี่เออทีไฟยิ้มหวานจริงฮะ
ทีไฟยิ้มหวานนะฮะ ใช่ครับผมหนึ่งสามซัดกันอยู่ครับผมทีไฟกันอะไรกันแทงเล็กกูเซียครับผมเพื่อนดึงขึ้นมาแล้วได้เจมไปอู้โดนตัวมาเจ็บหนักอ้าวแล้วดาเมจสุดท้ายเป็นของบูโซนครับ
เจอ อืม เอาแล้วแต่เพื่อนเขาเดินต่อครับผมโคนาซี่น่าจะ spot จุดแล้วเรียบร้อยแล้วยิงจะซ้ำแต่ยังไม่ได้ครับผมโอ้สโมกเล่นก่อนแล้วเอ็ดดี้
มิดออยได้เกมในที่นาย
ไล่เก็บงานเลย
เอาบอดฟุกไม่ได้มาแล้วเจมโดนเก็บไปตรงนี้เคาะอยู่
เอ้ยบอดฟุก บอดฟุกได้ที่แถมอีกหนึ่งเหลือหนึ่งหนึ่งครับแบบนี้แล้วเป็นแถวเอลิน่าไปก่อนแล้วจบสิบสอง
เออ เอา เฮ้ย สี่คนเลยเหรอพี่ตี้ออย
ของจริงจัด
เอาอยู่ครับส่วน
โอ้
โอ้
ตรง
โห
หลายไฟจัด
นี้ฮะ บอดฟุก
มุมนี้หนึ่งหนึ่ง
เจอ
ยังไงสามก่อน
สาม ห้าคิวแล้ว W
เอกกูเสียได้แต่แมสไปครับ
บัมยาสู้ครับผมโคนาซี่
อืม หนึ่งหนึ่งฮะเออแล้วสู้สุดเรียบร้อยสักคีครับผมวนมาเจอบอดฟุกแล้วส่งออกเกมไปในอันดับที่สิบเอ็ดครับผมเออร์ซ่า
เอา โอ้โห
จังหวะนี้มาได้ ยู เอ็น คิว แล้วชาร์เปอร์ไม่ไหวครับผมลาเต้เข้ามาเทรดเจไดได้แทแมสไปเหมือนกันเอโดจีเหลือสองคนครับทะลุหนึ่งร้อยแต้มแล้วนะตอนนี้
ครับ
ใช่ครับผมแต่ว่านี่ฮะส่งเพื่อนไปแตะขอบวงให้แล้วฮะแถวเรา
เอาละฮะ อาสวัสดเห็น เอ็ม ไอ ที เอส ครับผมแหมทิ้งแล้วเหมือนส่งสองคนเนี่ยไปปิดทางขวาแล้วนะครับที่ไฟกระจายโซนกันแบบว่ากว้างมากๆครับ
ใช่ครับ อัศวัต ยังไงฮะต้องส่องไปก่อนนะตอนนี้ยังไม่ได้รวมตัวกันเข้าวงนะแล้วเจอ
เฮ้ย เรียบไหม เรียบเฮ้ยยังไม่เรียบ
เรียบร้อยเฮ้ยเหลือหนึ่ง
ต้องได้ต้องได้
ได้ครับ
เรียบร้อย
จริงๆครับผม
โอ้โหและเรียบร้อยครับ
แล้วเพอร์เวอร์มูดไหลตายครับบูโซนนะอันดับที่เก้าเหลือแปดทีมมี
ครับ
rank point หมดแล้วแล้วลงนันซ้ำเจไดไป เอ็ม ไอ ที เอส ขอบซ้ายนี้ถือว่าเป็นทีมเดียวเลยนะ
อืม เอ็ม ไอ ดี เอส ครับผม ถือว่า ซี เค วินนี่ได้สวยงามฮะ
ครับ
แท็กออราอุ้ยโรซิเดต เจ อาร์ เกือบได้ครับผมได้ไปประมาณหกสิบ damage นะเมื่อสักครู่นี้
อืม
โอ้โห
ถัดมา เอส โอ จี ครับผม
ครับ
จุ่มปั๊มแล้วครับ
จุ่ม จุ่มวงเลยฮะ เพราะว่าข้างในนี่มีคนรอรับอยู่แล้วครับเปิดเทเจ็ดน่าจะได้อีกพักหนึ่งครับผมตอนนี้ เข้ามาใน rank point แล้วนะอันดับที่แปดครับผม
ครับ
โอ้โหตรงนี้เหลือหัวตารางนี่มีทีไฟทีมเดียวที่ครบนะครับ นอกนั้นบุรีรัมย์เหลือหนึ่งแวมไพร์เหลือหนึ่งครับ
ครับ
เอ็ม ไอ ที เอส ทางซ้ายต้องรอดูวงแล้วฮะว่าวงที่หกแต่เกมนี้ผู้เล่นออกไปเยอะไวพอสมควรเลย
ต้องครับผม
วงอัปเดตไปซ้าย เอ็ม ไอ ที เอส เอาละ
เอาครับ สวยสุดเลยนะตรงนี้
อืม
อ่าแล้วเรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
Special Operation Gaming ครับ จบอันดับที่แปดไป
โอ้ถ้า เอ็ม ไอ ที เอส ถึงไกล top สามนี่แน่นะผมว่าถ้ามีคิวด้วย
อ่ะถ้าพูดกันตามแบบว่าทฤษฎีนะ
ครับ
ถึงที่หนึ่งได้
โอ้แต่ว่าทีไฟยังอยู่ยากอยู่นะ
แต่ต้องแต่ต้องเก็บหมดไง เออ
อืม
ต้องเก็บเยอะมากนะครับ
ปฏิบัติยากนะ
เออ ปฏิบัติมันจะยากมากนั่นเอง โอ้ ดูฮะ เพราะจำนวนตัวผู้เล่นเหลืออีกสิบเจ็ดนะครับผม
อืม
ถูกต้องครับผม
อืมเอาฮะ
สเต็ปเจ อาร์ สี่คนครบขอบวงทางด้านล่างครับ
ปราเต้ฮะโอ้แล้วหมุนมาแบบนี้น่าจะซัดกันหนักแน่นอนครับวลีไทยฟอเรสและแถวราว
โอ้โหแต่วาลีไทย
ครับ
ครับผมสามทีมที่ขอบวงนะตอนนี้วาลีไทยต้องเข้าอะ
อืม
แต่ถ้ากลายเป็นในไมเทสกับทีไฟนี่น่าจะไปซัดกันในไฟใหญ่ๆไฟสุดท้ายนะครับ
ครับ
โอ
เพราะอยู่กัน้ครบสี่
โดนยิงเรื่อยๆ แม่ข้อชัวร์จริงๆครับเทียรอนไฟแต่ว่ายังไม่ดีพอที่จะน็อกดาวน์ทางของ
อืม
เอ็ม ไอ ที เอช ครับ
ครับผม
ใช่แล้วครับลาเต้แล้วเหมือนเขาจะเห็นนะแบบนี้แล้วเห็นจริงๆครับผม
อื ม โอ้เอาไปหนึ่งนัดครับที่หน้าอกฮะ
โอ้แล้ว
ฟอเรส เอ้ย แล้วเดินเลย
เอาละ
ต้องซัดครับผมไม่งั้นเข้าวงไม่ได้ฮะเน็ตนำไปก่อน
เนี่ยลูกนี้ย้อยหามันโถ damage ไม่มีครับผมอีกหนึ่งลูกแกะสลักมาของลาเต้ย้อนหลังหินเด้งกลับมา
เฮ้ย
เอ
โอ้
หือห้า
อ
ย
สิบ
โอ้แต่เนตหมดไปแล้วผมตอนนี้แฟดนำไปโปรสโมกปิดวิชั่นก่อนยังไงจะเดินต่อแต่ว่าถ้า timing ช้านี่มีโอกาสที่จะแถวเราอาจจะเดินมาแจมนะ
อืม
ยังไงฮะอุ้ยแล้วมุมนี้โล่งๆตามมาติดหัว
โอ้ย ไม่ขาด
ยังไม่ได้เนี่ยตาม
โอ้โห
เฮ้ยเอา
เอาเป็นหลงนันมายิงจากข้างหลังครับบุรีรัมย์จบอันดับที่เจ็ดไป
ใช่ครับนี่ฮะ เอ็ม ไอ ที เอช ได้ไปอีกหนึ่งคิว แล้วก็เพจเมนพอยต์อีกหนึ่งด้วยโอลิมปัสได้ลาเต้ไปครับเมกาลอสคนสุดท้ายวลีไทยอืมโดนตอดมาจากทางด้านข้างแล้วไหลมาเจอจนได้ครับโอลิมปัสส่งวลีไทยจบอันดับที่หกไปครับเหลือห้าทีมสิบสี่
เห็นหัว ขึ้นมาเลย
alive ครับผมตรงนี้
ใช่ครับผม
เหมือนจะมีแค่สองทีมหรือเปล่าที่คนครบนะเดี๋ยวต้องรอดู
อ่าแล้วสปอตเจอแล้วครับแวมไพร์โดนเคาะมาจากไกลๆตรงนี้ตะคีด
ครับ ต้องแบบรอ
น่าจะยอมตายวงแล้วครับผมเพื่อไม่ให้แต้มทีมที่อยู่รอบๆเขาครับเรียบร้อยครับแวมไพร์จบอันดับที่ห้าครับ
อ่า ใช่ครับผมและเหลือสองทีมจริงๆครับที่คนครบสี่ครับนั่นคือ
ครับ
ทีไฟ
เอ็มไอ ที เอช กับ ที ไฟว์ นั่นเอง
ขึ้นที่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งครับ
ใช่ครับ
ตีทีมคุณเฟรมถึงเวลาแล้ว
ไม่ต้องทายครับผมทาย
เขาทาย
อ๋อไอ้มาเท
เอ็มไอ ทีเอสอยู่แล้ว
เอ็มไอ ทีเอชไว้
สอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ใช่
อืม
โอ้
อันนี้ต้องผมต้องเดี๋ยว
ยังไง
ต้อง fake inner ป่ะหรือยังไงเพราะว่ายังไงก็ไก่อยู่แล้วไง
อ๋อ
อ่ะลองลองหน่อยลองลองหน่อย
อ่ะโอ้โหเรียบร้อยครับแอตแทกออดาวโดนเอ็มไอเอสปิดไปอันดับที่สี่ด้วยการระเบิดของเจคอบโลกนันใหม่
ลองมา ครับ
อ่า
อูจะได้หรือเปล่าครับไก่เกมนี้ของ เอ็ม ไอ ที เอส
ได้หรือเปล่าฮะ
ยังไง
อืม
โอ้แล้วอุ้มเพื่อนมาชุบในวงครับตอนนี้ฟอเรสแล้ว
เออปฐมพงษ์มาเหมือนกันเนี่ย
เรียบร้อย
เอ็ม ไอ ที เอช โชว์ปุ๊บ ที ไฟว์ โชว์บ้างครับ
อืมแล้ววงใคร
แต่
ผมมองไม่เห็นนะมองให้หน่อยอ๋อ
เอ็มไอดีเอส
เอ็ม ไอ ที เอส นะที่ผมทายนะ
เอ็ม ไอ ที เอช ครับผม
อืม
เต็มวงนะตรงนี้อยู่ครบสี่ด้วยและบวกกับคุณเฟรมทาย
ไหลมา
โอ้
ฮะเออ
โอ้ย
ย
พอดีเป๊ะ
นำวิถี
โอ้โห
รอดมาแล้วแตกพอดีเลยอ่ะ
เอาเพิ่งจะขึ้นมา
โอ้ทีไฟ ธนดลถ้าตัดฟอเรสได้จะเป็นเข้าไฟสี่สี่นะครับผมทีไฟและ เอ็ม ไอ ที เอชครับ
เอาละครับซี ซี
นี่ไงวัดกันเลยแล้วเปิดมาก่อนลงนะแต่ว่าโดนสวนมาเจ็บหนักเหมือนกันครับผมต้องถอยลงมาก่อนฮะ
เฮ้ยลงนั้น
เอาครับผม
เอ็ม ไอ ที เอส อยู่ในวงครับทีไฟอยู่นอกวงได้เปรียบกว่านะครับ เอ็ม ไอ ที เอส
ครับ
อืม
แต่ไหลออกมาจะมาปิดฟอเรสนะแต่ timing ที่ออกมานี่คือเขาปิดเสร็จไปแล้วด้วยไง
อืม
จะกลับได้หรือเปล่าครับ
อืม โอ้เหล่านี้ได้ไปแล้วหนึ่งไก่ด้วยจะไหมเนี่ยเจคอบเจอปฐมพงศ์พอดีครับ
เออหื อ เอาอีกแล้วเหรอเจคอบ
เหมือนจะสุ่มเข้าไปในสโมกหรือเปล่าเมื่อสักครู่นี้ แล้วเจอใช่ไหมใช่ด้วยครับ
ยังไงฮะเรารู้ตำแหน่งของธนดลด้วยครับทางด้านบนก็มีรถเซต เจอาร์
อืม
ครับ รออยู่แล้วแล้วเคาะมามี damage ด้วยฮะ
ยิง มุมนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
ครับ
สามต่อสี่ทำได้แล้วนะฮะสำหรับ เอ็ม ไอ ที เอช ในวันนี้วันลารอบนี้เนี่ยเป็นสี่ต่อสี่กับ ที ไฟว์ ครับหัวตารางณปัจจุบันนะฮะ
ครับ ยอม
ถอย
ปล่อยเลือก
ปล่อยปฐมพงษ์แล้วฮะ
หมุน
ปล่อย
หมุนเลยครับยาว
หมุนไปเล่นทางหัสวัตครับ
ครับ
ๆอืม อ่ะขอรีของสักหน่อยไหมไม่มีอะไรเหลือแล้วฮะ
ครับโอ้ส่วน เอ็ม ไอ ที เอช เหมือนจะเดินวนตามมาหรือเปล่าฮะ ดูจากในแมปแล้ว
โอ้
ถ้าถึงไกล แซงถึง เอดับเบิลยู
top
นะ
top สามครับ
ใช่ปะ
ครับ
เหมือนเหมือนจะ top สามครับใช่
อืม
อ่ะวนมาหากันเรียบร้อยฮะลงนันปิดในหน้าของปฐมพงษ์ไป
โอ้
สาม
ครับ
แล้วโล่ง
ต่อสี่
วัดคมเลยเนี่ยสองกระบอกกันหนึ่งกระบอกครับจังกุรอฟห้ามน็อกได้ขาดครับจังกุรอฟ
อืม
ขำค่อนข้างไกลนะถ้าน็อกดาวน์นี่เพื่อนจะมาชุบกันยากครับ
โอ้แล้วก็ชาพื้นที่ไปปิดให้ทีไฟเข้าย่าเลยครับ
ครับ
ดูฮะ แจ้ง info ตลอดนะแบบแจงกูลอฟ
คุณได้ยินเลยเหรอ
เขาคนเดียวที่ปากขยับ
อืม
อืมเหมือนกันครับตรงนี้ in game อย่างโรซิเต็ด
เหมือน เคี้ยวหมากฝรั่งอยู่
โอเค เห็นยุบยับยุบยับไม่ได้ต่างแผนนะ
<laughs> เฮ้ยขอมายี่ห้ายี่สอง
ยังไงฮะสถานการณ์ค่อนข้างกดดันอยู่แล้วแล้วเจคอบเอา
เออเจคอบ
โอ้เจคอบเอาอีกแล้วฮะ
อีกแล้วฮะ ได้
เจคอบ make it easy หรือเปล่า
อืม
คือถ้าเกิดว่าเจคอบยังอยู่เนี่ยเหมือนกับเขาพยายามจะทำให้ทีมได้เปรียบได้เรื่อยๆเลยนะครับสำหรับ
ครับ
เออ
เจคอบ
อ่ะโอ้สโมกไปครับผมแล้วมีโดนสวนมา
แล้วดูความเหนียวฮะโอ้โดนสวนไปเกือบ
อืม
เกือบหายเหมือนกันโลซิเตต
ครับ อัศวัตยังไงฮะฉีกมาจะไหลไปชุบหรือเปล่าแบบนี้โอ้แล้วเช็คสุดจัดเลยฮะลงนัน
อืมได้เปรียบจัดแล้วครับแล้วขอเพลินๆมา
อืม
ยากเลยครับทีไฟจะให้คิวหรือว่าจะยอมบูโซนครับ
ยังครับ
หรือยังไงหรือจะงัดสุด สามไปหกคิว
เอาครับ
เอ็ม ไอ ที เอส กำลังจะขึ้นที่สามครับ
ครับ
โอ้ถ้าได้ไก่ก็ขึ้นที่สามเลยนะฮะท่านผู้ชม
ต้องได้คิวด้วยนะ
ถูกต้องครับ
ต้องฮะ
เพราะว่าเพจเมนอาจจะเป็นรอง เอฟ ดับเบิลยู นะครับถ้าไม่ได้คิวสองคิวนี้
อืม
มาเก็บ option โอ้โหแล้วลงนันได้เน็ตมาด้วยครับ
อีกหนึ่งคิวนี่แซงแน่นอนนะครับอ้าวแล้วได้ไป
เรียบร้อยเรียบ
เรียบร้อย
เรียบร้อย
ร้อย Made in
Made in
Made in
Thailand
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 มาแล้วครับผมสองไก่วันนี้ครับ
เอาเรื่องนะ
โอ้โห
ตอนแรกนะผมสารภาพเลยผมไปเมเทสเหมือนกัน
อืม
แต่ว่าไปซ้ำเขาไง
อ่า
กลัวกลัวซ้ำสองเกม
ไม่มีผลฮะ
เหงาเลย
โอ้สองไก่
ผมทายก่อนไงโทษที
ถูก
ไม่เดียนครับ เป็นสามไก่แล้ว รวมในลีกซีซั่นนี้และสองไก่จากสามไก่ที่เขาได้มาคือจากจานเฟรมสองไก่โอ้
ครับผม เฮ้ย
ก็คือนักกีฬาไม่มีผลเลยตรงนี้
โห
อืม
โค้ชเคิร์ดไม่มีผล
เออเอาแล้วดิ
อ่ะพูดแล้ว
ตารางคะแนนเดือดจัด
timing สวยงาม